เอ่อได้ปรึกษาหารือกับเอ่อคุณโนดนะคะ ค่ะก็ที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของความอดทนความเสียสละนะคะก็ได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็คือจะเน้นในเรื่องของการให้นะคะคือบางทีเราอาจจะมีรู้สึกแบบท้อได้นะคะในเรื่องของการทำงานแต่ว่าเอ่อถ้าเราดูในหลวงเป็นตัวอย่างเราก็จะทำให้เห็นถึงลักษณะการให้แล้วเราก็จะมีกำลังใจในการจะทำงานนะคะและการให้นี้ถ้าเราให้ต่อต่อเนื่องก็คือจะทำให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ขอเสียงเพื่อนหน่อยนะครับ เพื่อนลุกขึ้นยืนนิดนึงเป็นครับ เมื่อกี้นี้เพื่อนพาดพิงนะ เมื่อกี้เอ่ยชื่อเรา ครับ เสริมเพื่อน นอกจากคำว่าเห็นด้วยแล้ว
ครับก็คือจากที่เราได้ดูวิดีทัศน์นะครับ อ่าอย่างที่พระองค์ท่านได้ปฏิบัตินะครับ ก็คือเป็นการให้เป็นการเสียสละ อย่างเช่นที่เราเป็นข้าราชการใหม่นะครับ ก็ถ้าคนเราที่ทำงานอุทิศตนเพื่อส่วนรวม เสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็การให้อย่างที่ใจเกินร้อยผมว่าก็น่าจะปฏิบัติตามที่พระองค์ท่าน อ่าทรงปฏิบัติภารกิจครับผม
ยอดนะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนนะครับ ครับ